สวัสดีนะคะ วันนี้ก็คือฝนตกหนักมาก แต่เราต้องไปส่งน้ำส้มกันค่ะ นี่เราปิดไฟปิดบ้านก่อน สังเกตเสื้อฝนแม่ค้านะคะว่า โชคดีที่ว่ามีพื้นฐานในการตัดเย็บมาก่อนนะคะ ก็เลย ตัดแล้วก็ที่บ้านไม่มีเสื้อฝน ก็เลยทำเสื้อฝนเองนะคะ นี่ใส่เป็นเสื้อนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำได้นะคะ ดีที่ว่าที่บ้านมีถุงใหญ่ ๆ นะคะ ก็ทำคอเสื้อทำแขนนะคะ มีพื้นฐานในการตัดเย็บมาก่อนค่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยว หันทางไหน นี่ เดี๋ยวเราไปส่งน้ำส้มกัน แบบชุ่มชื่นสดชื่นชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียวนะคะ ชุ่มชื่นสดชื่น ชุ่มฉ่ำกันไปเลยทีเดียวนี่ เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อน ใส่รองเท้า แต่ว่าแม่ค้าลืมกระเป๋า ลืมตังค์แล้วอ่ะ เพื่อนๆนะคะ สนใจนะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ แล้วก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ และแล้วเราก็มาถึงโดยสวัสดิภาพด้วยเสื้อฝนดีไซน์ของตัวเราเองนะคะ ถุงพลาสติกรีไซเคิลค่ะ